สวัสดียามบ่ายครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะบรรยากาศจากวังปู่ปาริจิตนะครับ เมื่อกี้เห็น YouTube นะถือกล้องวิ่งไปทางโน้นตั้งหลายช่องเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้น ว้าว เห็นแล้วมีใครมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ประจำเลยเพราะว่า
อาจารย์เสือคล่องอันนี้ก็คล่องแล้ว
ลำแข็งดี
ผมจำไม่ได้
อ้าวซ้อมรำแล้ว
พรุ่งนี้มีงานรำใหญ่
หมุนยังไงอ่ะ
แล้วก็เลี้ยวเข้าแล้วก็
เลี้ยวเข้าก่อนดิ
เลี้ยวเข้า
ไม่ไป
อันนี้มันจะช้าหน่อย
ปั๊บก็เลี้ยวเข้ามา
อันนี้แค่แค่สองจังหวะ
โอ้ยไม่ถูกแล้วหลังบ้านเจ้าเจ้าจะเอาคนอื่นมาเป็นร่วมบังเลย
ป้าดาก็ยิ่งไปนะ
เร็วป้าก่อน
เฮ้ยนี่ดูเปรี้ยวนะจะได้ไม่สับสน
เออใช่ใช่ก็จะหมุนก่อนแล้วก็หมุน
เขาหมุนอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
เออหมุนก่อน
เขาออกตอนแรกออกไป
แล้วก็
ก็ลงมาแล้วก็ออกไปอีกเออ
ถ้ากลัวหลงก็พนมมือเฉยๆก็ได้ค่ะ
เนาะเอาขาไปน้ำเพลินก็พอ
เปรี้ยวก็แนะนำนะเปรี้ยวก็แนะนำดีนะ
แรกๆก็ไหว้ก่อนหนูก็ไหว้ก่อนข้างๆอันนี้มือจะสูงต่ำ
อ๋อ
เสือว่าไงครับครูเสือ
อ๋อค่ะอ๋ออ๋อ
สาวเปรี้ยว
อ๋อ
เก่งแล้ว
เก่งแล้วเหรอ
อืม
ยังนั่นหนูว่า
สอนสอนรำได้แล้ว
ต้องเอายาสมองมาสอนแป๊บเดียว
ไปห้องมา
อาจารย์ระดับ
ยายสมอนมันติดเทอร์โบอ่ะ
ที่เอ่ยชื่อมามีแต่ปรมาจารย์ทั้งนั้นนะ
อีกข้างหนึ่ง
แล้วมันจะหัน มันจะหลงแล้วไม่รู้จะหันทางไหนอ่ะ มันจะต้องหัน
อันนี้หมุนเหรอคะ
หมุนขวาหมุนขวาก่อน
ขวา
เปรี้ยวพาไปเลยเออเปรี้ยวพาไปเลย
เสือเอากล้องว่างไปไปเบิ้งเสือนี่เก่ง
เบิ้งอาจารย์เสือละงานตัวพอเล่าแข็งตึกดีนะเพราะว่าไม่ใช่เป็นผู้ชายเบิ้งโอ้ยแต่ว่าไอ้ไปเบิ้งกันน้องยังก่อนนี่แม่น้องน้ำมนต์บ่
น้องน้ำมนต์อาจารย์น้ำมนต์
โอ้โห
โอ้มืออ่อนครับ
มืออ่อนมาก
ก็รำกับนี่แหละรำกับอาจารย์เปรี้ยวข้างหลังนี่เลยอะดูใครแล้วก็ดูไม่ไปดู
ผมเวลาเขาทำผมก็ดูยายสมอนสองอย่าไปดูป้าคำใส
เออ
เออ
ดูไม่ได้บอก
สามเบนซ์อย่าไปดูเลยคนละอย่างเลย
คนละอย่างเลยวะ
เบนซ์เนี่ยจะแบบโยนนะ
เหรอ
โยนเร็ว
โยน
โยน
เออ
อ่าเหรอ
โยนแบบก้นไปก้นเอวไปเอวนะดีด
เออ
อืม
เขาเรียกว่าดีด
บางจาจันเสือแล้วบอกว่า
อันอันนี้รำเนื่องในโอกาสอะไรครับทนายอุทัย
เสือเนี่ยพอดีพอดี
แสนซับแสนซับ
อ๋อ
เออได้แสนซับแล้วเด้อ
จะลำมาไหนอ่ะ
พรุ่งนี้แปดโมงเช้า
ลำ โอ้นอนนี่เนาะ
อ๋อครับผม
ฉัน
คืนนี้นอนนี่ก่อน
โลเอามาหรอบ่
คืนนี้นอนก่อนยังยังไม่ได้โล่
พักบ้านม่วงเนาะ พักบ้านม่วงเนาะ
พักบันไม่ใช่เนี่ยพักบ้านจำปาดงนี่แหละบ้านม่วงบ้านม่วงไม่มีสักอันไปหาเป็นสองชั่วโมง
เอาละ อ๋อเต็มหมดทุกที่เลย
เต็มเป็นเต็มโอ้ไม่มีเลย
อ๋อเขามาคอนเสิร์ต
ตรงนี้นี่เขาเอาเศษสิ่งเหลือใช้เรานอน
อืมอืม
ห้องไม่สวยนะห้องแบบ
อืมไม่เป็นไร
ที่เราตำหนิกันก่อนช่างมันเถอะ
นี่เอาเต็นท์มากางเลย
ไม่เอา
วันนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่เขาก็เลยคนเยอะ
ถ้าไปสองจังหวะไม่ได้ก็
ไอ้ท่าอะไรที่มันแฟกแฟกแล้วแฟบนี่
<laughs> แฟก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 อะไร
อันนั้นเพลงเร็ว
หนัง
นั่นแหละมันมันทำยังไงหมุน
เอา
เพลง
นี่
ไหมไหมแฟกแฟกยังไง
ลำเพลินเพลงลำเพลิน
เออแฟกแฟกยังไงหมุนยังไง
ยังไงนะ
แฟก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 อันหนังจีน
มันถึงแฟบอย่างนี้
นั่นแหละ
แล้วอันนั้นหนังจีนนะ
อย่างนี้เลยนะ
นั่นแหละ
อันนี้ไอ้ไอ้หนุ่มหมัดขี้เมาแล้วเนี่ย
เนี่ยเราดูเราดูจากนี่แหละแต่คือเราไม่ได้ใส่แว่นดูเราก็
นี่
อ่าอ่า
เลยไม่เห็น
อันนี้บอก
เราเราจะใส่แว่นดูจางๆอยู่พื้นนี้แหละ
นี่แหละเพลงนี้แหละเพลงนี้แหละเพลงเร็ว
อ้าวไปป้าดา
เออ
ละเพราะว่าเท่านั้น
และป้าดานี่ก็โอเคอยู่ป้าดา
ย่อมือใส่นอเนื้อเสีย
ยื่นเรื่องขอโล่ไปยังฮะ
ต้องยื่นเรื่องด้วยเหรอ
ครับต้องต้องยื่นด้วยครับ
เอายังไม่ยื่นเหรอ
ยื่นยังไงอ่ะ
นี่นี่ในจ่าอยู่นี่ให้ทำให้นี่
เหรอ
ยื่นในโทรศัพท์นี่
ลูกขอเรียนอัญเชิ
อ๋อเหรอ
โอ้บ่แม่นเขาสิส่งมาให้เด้
ญ
เอาครบแสนแล้วมึงสิส่งมา
ประทับ
บ่
เลย
ดง
ได้
บ่
อ่าต้องยื่นครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แสนเท่าไหร่แล้ว
จำปา
เดี๋ยวทำให้ก็ได้
แสนแสนสี่ร้อย
ดิ
แสนสี่ร้อยร้อยอีกแล้วจังหน่อย
ประทับดง
จักสองพัน
แสนสองพันเหมือนเนาะ
จำปา
จักจักสองพันหรือพันกว่า นั่นแหละอาจารย์เอ็มนั่นเลย
แล้วก็เท้าเท้าขวาแรกเลยแตะไว้ มันจะได้สี่จังหวะพอดี
นี่มาไปที่บ้าน ไปที่บ้านก็เก่งนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไปที่บ้าน
ลืมแล้ว ถ้าเราดูเท้าเราก็ไม่ได้ลืม
ทนายทนายปล่อยแม่บ้านมาอยู่นี่สักสองอาทิตย์เป็นเลย
รับงานรำด้วย
เออรับงานลำ อยู่สองอาทิตย์ค่อยมารับเด้อ
บ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง
มาไปที่บ้านมา
มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยก็ว้อยว้อยน้ำพ่อปา จิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนี้ยอดีหกหานั้นพ่อโต
คนแต่งเพลงนี่
เหรอ
โอ้หนอ
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ต้องโซสูพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป
กินกับเขาเหรอไม่เห็นลงไลน์
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย
ไลฟ์สดอยู่นี่ดีกว่านะ
จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์สุขต้องให้อภัยทาน
สวัสดีค่ะซ้อมรำวันพรุ่ง
ชาดก
ไอ้ตัวนี้บอกที่ว่า
นี้
เคยกล่าวขาน
นี่
ท่าสุดท้าย
เรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร
ไหนอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อวยพรลูกหลานผู้กล้า
ธนาได้รำด้วยเหรอ
ท่าเมื่อกี้
อัญเชิญปู่มาประทับจำ
โอ้ท่านี้เหรอ
เออ
ท่านี่นะ
สถามัน
วิทยายุทธ
เออ
ดูกัน
เออวิทยายุทธเออนึกอยู่ตั้งนานเขาเรียกอะไร
วิทยา เออ
วิทยายุทธหนังจีนกำลังภายในนี่แหละมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเอาป่าน้ำ
สนใจท่านี้มากท่าวิทยายุทธ
ถึงข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่
ตอนนี้ยังยังอยู่อย่างนี้อยู่เนาะ
มีอาจารย์ก็หลงเลยแหละ
นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีสิ่งในใจสุขเย็นเรื่อยๆเอาอาเอ้ยให้
สามารถมาสวนให้อาจารย์หลงได้เก่งมาก
มันจะหลง
ทำบุญสั่งฟ้าสั่ง
มันผิดตั้งแต่แรกมันก็หลงกันเลย
ในนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย
ม้วนเยอะ
แห่งแด
ไหนไอ้ไอ้นี่ไม่มาเหรอ
น น้องสุ
<laughs>
ดท้าย
ฮะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อาจารย์หลงอาจารย์หลงอาจารย์หลง
โอเคครับ
ไอ้ที่แบบนี้นี่ ตัวนี้เหรอ
บ่มีดอกอันจังสีบ่มีดอก
อ๋อใช่อาจารย์เสือทำอยู่
อืม
อันหนังจีนแล้ว
อันนี้แหละ อาจารย์เสือทำอยู่นะอาจารย์เสือ
อันนี้มันเป็นเพลงท่าสุดท้ายเอาไว้
แต่ผู้หญิงก็ทำค่อยๆอ่ะ
สวยผู้ชายแกก็จะแบบ
ผู้ชายนี่ต้องฟิตๆเลย โอ้ย
อาจารย์เสือแกทำแบบนี้
อาจารย์เสือทำ
หลงแล้วพี่เสือพี่เสือต้องเข้ามาซ้อม เพราะดาพาหลงแล้ว
นะฮะพรุ่งนี้แปดโมงมารอดูนะฮะว่าการรำจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้
สวยแน่นอนเลย
สวัสดีคร
สวยัแน่นอนที่จะ
บ